สวัสดีครับ วันนี้มาดู Maxon นะครับ เอส ดี ไนน์ Sonic Distortion นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการ modify ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามสไตล์ผมนะครับ ก็คือจะเก็บเสียงเดิมไว้ด้วย แล้วก็เพิ่มสวิตช์ใส่ option ให้มันนะครับสำหรับ เอส ดี ไนน์ ตัวนี้เจ้าของบอกว่าเขารู้สึกว่าเสียงมันบี้ไปหน่อยนะครับ ย่านแหลมมัน high ไปนิดนึง แล้วก็เขาอยากได้ย่านเสียงกลางเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ character อย่างอื่นเขาก็รู้สึกโอเคกับมันแล้วนะครับ ผมก็เลยทำสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นสวิตช์ high cut นะครับ ถ้าเปิดขึ้นด้านบนนะครับ มันจะ cut ย่านแหลมปลายๆออกนิดนึงนะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้จะมี สาม ตำแหน่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็คือสวิตช์ mid boost นะครับ ศูนย์ ก็คือปิดอยู่ ก็จะเป็นเสียงเดิมนะครับ หนึ่ง ก็ boost ไปนิดนึง สอง ก็จะ boost เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวให้ฟังความแตกต่างกันนะครับ กีตาร์ที่ใช้เป็น Les Paul Studio นะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูตรง Mid Boost นะครับ เดี๋ยวลองปรับโทนไว้ประมาณเที่ยงนะครับ ก็คงจะจบไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ